รู้ไหมครับว่าเมี่ยงคำคืออาหารว่างไทยโบราณที่ท้าใจทุกคำด้วยรสชาติที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเปรี้ยว หวาน เค็ม ขม มัน และปร่าฝาด ล้วนมาจากวัตถุดิบธรรมชาติที่ปรุงรวมกันอย่างพิถีพิถัน น้ำเมี่ยงที่ทำจากกะปิ มะพร้าวคั่วและกุ้งแห้ง ผสมกับข่า ให้รสชาติอร่อยล้ำ ใบที่ใช้ห่ออย่างใบชะพลู ใบทองหลาง มีกลิ่นหอมที่ช่วยเสริมรส ทุกคำจะได้ความเปรี้ยวจากมะนาวทั้งเปลือก ความหวานจากน้ำตาลมะพร้าว ความเค็มจากกะปิ และความมันจากมะพร้าวคั่ว ส่วนขิงแก่ช่วยขับลมและบำรุงเลือด เมี่ยงคำไม่ใช่แค่ความอร่อย แต่ยังสะท้อนภูมิปัญญาในการใช้สมุนไพรสร้างสมดุลในร่างกาย ทำให้เมี่ยงคำกลายเป็นส่วนหนึ่งในงานมงคล ความหมายเชิงสัญลักษณ์มีครบครับ นี่คือเสน่ห์ที่ทำให้อาหารไทยมีความหลากหลายและน่าหลงใหล เรื่องน่ารู้ของไทยมีอีกเพียบ กดติดตามไว้ดูได้เลยครับ